ไข่ไก่ฟองโตโต สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับ วันนี้รู้สึกหิวของหวานขึ้นมาทันทีครับ เรามีไข่นะครับ ก็จะมาทำไข่หวานนะครับ ไข่หวานแบบบ้านๆนะครับ อ่า อย่างอื่นเราก็มาดูว่ามีอะไรบ้างครับ ก็มีไข่ไก่นะครับ เราใช้ไข่ไก่นะครับสิบฟองนะครับ นี่ครับ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะครับ แล้วก็กะทิกล่องนะครับ หรือใครจะใช้กะทิสดก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับใบเตยครับ เพิ่มความหอมของน้ำไข่หวานนะครับ เดี๋ยวเราก็อ่าเดี๋ยวมาดูครับว่าเราทำยังไงกันบ้างครับ ก่อนอื่นเราก็เอาน้ำใส่ในหม้อก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอากะทิกล่องนะครับ ใส่ไปกับน้ำนะครับ เทกะทิกล่องลงในน้ำสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟครับ ตั้งไฟอ่อนๆนะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ใบเตยครับ ม้วนลงไปเพื่อความหอมของไข่หวานของเรานะครับ ครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับ นี่ครับเราก็นะครับเคี่ยวไฟอ่อนๆนะครับ อย่าให้กะทิแตกมันนะครับ ค่อยๆคน ใช้ไฟอ่อนๆเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆก็ชิมด้วยนะครับว่าหวานพอหรือยัง ก็ใส่เพิ่มเติมได้ครับ ถ้ายังไม่หวานครับ ตอกไข่ทีละลูกนะครับ ใส่ไข่ครับ ลูกแรกครับ ใส่ไข่ครบแล้วนะครับเร่งไฟ นิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ไข่สุกนะครับในตอนนี้อย่าเพิ่งคนนะครับ เดี๋ยวไข่จะแตกเละไม่สวยงามนะครับ และอาจจะเกิดกลิ่นคาวได้นะครับ ครับตอนนี้ไข่หวานของเราก็สุกแล้วนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวครับนี่ครับ สุกโอเคนะครับเมนูง่ายๆครับคลิปสั้นๆนะครับวันนี้ ครัวบ้านนอกคนบ้านครับ นำเสนอ เมนูง่ายๆนะครับเพื่อนๆทุกคนทำได้ครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันดีกว่านะครับ ครับ ลองตักใส่ชามนะครับ นี่ครับ ไข่ไก่ฟองโตๆหรือใครจะใช้ไข่เป็ดก็ได้นะครับไม่ว่ากันครับ แต่ส่วนมากก็จะใช้ไข่ไก่นะครับ นี่ครับ เพราะไข่เป็ดจะมีกลิ่นคาวมากกว่านะครับแต่คนชอบ ก็สามารถนำมาทำได้เช่นกันนะครับสำหรับไข่เป็ด ครับเดี๋ยวเราตักโชว์ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับ สวยงามนะครับ โอ้โหครับไข่ ฟองโตๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูไข่หวานขนมหวานของเราในวันนี้ครับที่ครัวบ้านนอกคนบ้านภูมิใจนำเสนอนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวก็ทำเสร็จนะครับเพื่อนๆสนใจก็ลองไปทำทานที่บ้านนะครับ ครับใช้งบประมาณนิดเดียวครับเวลาก็แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ กินกันได้ทั้งบ้านเลยนะครับนี่ครับเมนูง่ายๆนะครับ เพื่อนๆทำได้ทุกคนแน่นอนนะครับ นี่ครับหน้าตาออกมาสวยน่าทานหอมมากครับนี่ครับเดี๋ยวผมต้องลองชิมนะครับเนี่ย อ่านะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม อ่า Subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เผื่อมีคลิปดีๆแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองชิมนะครับว่ารสชาติ จะดีแบบหน้าตาหรือเปล่านะครับแต่ว่ารับรองครับโอเคครับนี่ครับกะทิก็ไม่แตกมันสวยงามครับอาจจะทำขายก็ได้ครับไม่ว่ากันนะครับ ไม่หวงลิขสิทธิ์ครับทำได้เลยครับ นี่ครับ โอเคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ